ใคร
นิดหนึ่งฮะ
อ่าท่านผู้นำฝ่ายค้อน
เพราะ
เชิญครับ
ท่านท่านประธานครับผมเสน่ห์นะครับศรีสุวรรณขออนุญาตนิดนึงฟังท่านพนมพูดแล้วก็อย่างนั้นเลยต่อไปนี้เราจะขายหนูเพื่อเอาหนูไปกัดสายไฟสายเน็ตฝั่งพม่า อย่าคิดว่าพม่าเขาไม่ฉลาดนะครับ ที่นู่นเขาก็เลี้ยงแมวครับท่านประธานครับ ในสุดแมวเขาขายดีครับเอาแมวมากัดหนูท่านอีกทีครับท่านประธาน
มันก็ไม่เหลือใครกัดสายไฟแล้วสิ
ไม่มีเหลือแต่สองฝั่งเนี่ยกัดกันเองกับท่านประธานครับเนี่ยฮะ
ทั้งทั้งนี้ยกมือนี่อยู่ฝั่งไหนครับ
ผมอยู่ฝั่งการเลี้ยงหนูครับท่านประธาน อย่าไปต่อสู้กับยุคสมัยครับท่านประธานครับ ขนาดนี้ท่านสมชายได้ให้ข้อมูลว่าเด็กอายุสิบห้าปีกว่าสามสิบล้านคนของประเทศไทย เป็นนักการพนันหน้าใส หมายความว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ทางรัฐบาล จำเป็นต้องเอามาจดบันทึกไว้
จะมาย้ำอีกครั้ง
ครับนี่คือสิ่งที่เราจะให้นักการพนันหน้าใสลงทะเบียนเป็นนักการพนันมืออาชีพครับ เพื่อรองรับ Entertainment Complex
ทำไมกว่าจะเพลกนี่มันต้องรอนานมากเลย
ภาษาอังกฤษเสียงลิ้นมันไม่ค่อยถูกต้องครับท่านประธานครับกลัวเป็น compact ครับผมท่านประธานครับ compact ครับท่านประธาน ใช้ทุกส่วนครับในการที่จะทำให้เกิดการที่มีการพนันที่ถูกต้อง แล้วเราสามารถทุกคนครับสามารถเข้าไปเล่นได้เพื่อสอนให้ทุกคนนั้นรู้แพ้รู้ชนะครับแล้วก็รู้อภัยด้วยครับท่าน
อภัยให้ใคร
เอาอภัยให้กับตัวเองครับ ที่หลงติดการพนัน นี่คือสิ่งที่เรารัฐบาลเห็นความสำคัญของเยาวชนคนยุคใหม่ครับท่านประธาน ที่สำคัญครับเราก็ทำให้ทุกคนนี่ครับที่ติดการพนันเนี่ยนะครับก็หมายความว่า เขาเนี่ยพอมีความเกือบชนะเนี่ย ทำให้เขาต้องต่อสู้ต่อครับ เขาจะได้สู่จุดมุ่งหมายถ้าชนะซะเลย มันไม่มีความตื่นเต้น มันไม่มีความสนุกสนานในการใช้ชีวิต เด็กเหล่านี้ไม่เคยเต้นรำกับชีวิตมีความสนุกสนานมีความบันเทิงเริงใจไม่เป็นโรคซึมเศร้า
ผมเวียนหัวกับท่าทางท่านเหลือเกิน
ครับ ท่านประธานครับ เงินห้าหมื่นกว่าล้านที่เฮาเสียไปกับอาณาเขตนอกประเทศขอบประเทศที่เป็นบ่อนคาสิโน
ทำไม
ทำไมเราไม่เอามาทำเองเอามาทำเอง ท่านประธานครับผมได้เตรียมการทั้งหมดแล้ว
ท่าน
จดทะเบียนนักการพนันหน้าใสเอาไว้ว่าใครเล่นพ่อง เพื่อวันหน้าครับเราจะเก็บภาษีจากคาสิโนจากเว็บการพนันออนไลน์ต่างๆถ้าเขาหมดตัวตั้งแต่วัยหนุ่มๆวัยสาวๆเขาจะเอาภาษีเราเนี้ยห้าหมื่นกว่าล้านเนี่ยครับมาช่วยดูแลเขา ให้เขากลับไปเล่นใหม่ครับอย่างที่เรียกว่า
นี่นี่ประชาชนไม่ต้องทำอย่างอื่นกันเลยเหรอครับ
ท่านประธานครับเด็กที่เขาแบบมีความรู้สึกว่าการเรียนมันเรื่องลำบากแต่เขาคิดเลขเก่งคำนวณเก่งขี้โกงเป็นอย่างเงี้ยครับเราก็ส่งเสริมเขา
เวลาเด็กเล่นเสียก็อยากได้อีกก็มาเล่นอีก
ก็ใช่ไงครับ
แล้วจะเอาที่ไหนมาเล่น
ก็ กองทุนภาษีที่เก็บมาครับ
มีกองทุนการพนันให้เด็ก
ใช่ครับผมที่กองทุนการเรียนหนังสือยังมีครับผมท่านประธาน อยากเรียนด้านนี้ก็ฝึกคนให้เราเก่งไปเลยให้ไปชนะทั่วโลกเมืองไทยทำอะไรน้อยหน้ากว่าเขาที่ไหนล่ะครับ
เข้าใจนโยบายของท่านแล้วครับ
นโยบายของผมเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศในเมื่อคนไทยนั้นหัวใจการพนันอยู่แล้วครับ เด็กตั้งสามสิบกว่าล้านคนแล้วปล่อยเขาทิ้งปล่อยเขาขว้างยังไงครับเราอยากให้เขาสู่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงแล้วเขาจะเป็นคนหนึ่งครับที่เดินทางไปเล่นการพนันทั่วโลกได้อย่างสมภาคภูมิความเป็นไทยครับท่านประธาน
มีกองทุนแบบกยศให้
ถูกต้องครับกยศสำหรับการเรียนแต่นี่การพนันคุณเล่นให้เต็มที่เล่นจนชนะเลิศแล้วค่อยเอามาคืน
อ๋อเป็นกพน กพน
ครับผมกองทุนเพื่อการพนันครับท่านประธานครับ
เข้าใจแล้วครับ
ท่านประธานเข้าใจหัวใจของผมไหมครับท่านนายกอิงอุงต้องการให้ทุกคนนั้นสำเร็จสักครั้งในชีวิตขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบขอบคุณมากครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธาน
มาถึงทางฝ่าย ฝ่ายค้อนนะครับ เรียนเชิญท่านดรวสุนะ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาทอล์คครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมวสุเรืองจิรสุขลำลูกกาปทุมธานีครับท่านประธานครับคาสิโนพนันออนไลน์ใครได้ใครเสียผมพูดตรงๆนะครับผมเนี่ยเสียคนแรกครับ ตอนนี้สร้อยแหวนนาฬิกาไปหมดแล้วครับ
เพราะพนันออนไลน์
เพิ่งกลับมาเนี่ยครับผมลาสภาไปแล้วไปดูงานแต่ว่าพอไปดูในคาสิโนจริงๆแล้วเนี่ยมันชวนชวนให้เสียเงินจริงๆครับท่านประธานนะครับคือเข้าไปด้วยดนตรีกระหึ่มตุ้มตั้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 มถามว่ามาเพื่ออะไรเพื่อให้รู้สึกว่า มันจิตใจพองโตอยากจะเล่นแล้วคิดว่าวันนี้เป็นเป็นโลกของเราเป็นโชคของเราแน่ๆพอเข้าไปปั๊บเนี่ยพอไปนั่งเล่นนะฮะไอ้สล็อตมันติ๊งต้องติ๊งต้องติ๊งต้องเนี่ย ติ๊งปองปิ๊งปองเนี่ยผมไปสืบรู้มาท่านประธานเขาเปิดไฟปิ๊งปองปิ๊งปองปิ๊งปองให้เสมือนว่าโบนัสออกโบนัสออกโบนัสออกแต่จริงแล้วอ่ะส่วนใหญ่โดนกินครับท่านประธานแล้วเวลาเราไปนั่งเล่นสล็อตเนี่ยนะฮะอันนี้อันนี้ผมไปดูงานนะครับท่านประธานผมไปดูงานฮะ
โอ้
แต่ดูเหมือนจริงไปหน่อยนะฮะพอนั่งดูปั๊บเนี่ย เราก็ เอ๊ะดูเฉยๆมันก็ไม่ดีมันมีตัวหนังสือขึ้นที่ตู้สล็อตนะฮะตัวหนังสือเนี่ยเขียนอย่างนี้ครับเขียนเชิญชวนเรามากเลยเขียนเป็นภาษาอังกฤษครับว่า play with responsibility เล่นอย่างมีความรับผิดชอบโอ้ยผมภูมิใจผมอยากเล่นทันทีเพราะผมรู้สึกว่าผมมีความรับผิดชอบแน่ๆนะฮะนะเงินสดก็ไม่ได้เขาให้ไปแลกชิปนะแล้วชิปเนี่ยมันคอยจะหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยหายไปเรื่อย play with responsibility เล่นด้วยความรับผิดชอบเนี่ยตอนที่ผมจะหยอด ชิปลงไปเนี่ยหน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาเลยนะครับ คือเล่นด้วยความคุณธรรมเหมือนมีพ่อแม่มาอวยชัยให้พรหมดแน่มึงหมดแน่หมดแน่อะไรประมาณนี้ก็เลยที่เหลือก็เป็นอย่างที่เห็นครับขนาดสีของดอกไพ่ยังติดเสื้ออยู่เลยครับตอนนี้ และที่สำคัญก็คือว่าตู้ เอ ที เอ็ม ผมไปดูมาแล้วท่านประธานในตู้ในในคาสิโนเนี่ยตู้กดเงินหาง่ายกว่าห้องน้ำครับท่านประธานคือเวลาเล่นแล้วเสียเนี่ยนะครับคนก็จะหงุดหงิดหงุดหงิดก็เดินไปห้องน้ำพักหน่อยพักหน่อยผลปรากฏว่าระหว่างเดินไปห้องน้ำเจอตู้ เอ ที เอ็ม ครับไอ้ที่ปวดปวดห้องน้ำอั้นไว้ครับกดเงินมาเล่นต่อครับท่านประธาน โดนมาแล้วครับ นะแล้วห้องน้ำมักจะสร้างไว้ไกลๆนะนี่ไปนี่ไปดูงานเฉยๆนะครับนะฮะนี่ไปดูงานห้องน้ำจะสร้างไว้ไกลมากนะฮะบางคนแบบหงุดหงิดจะไปเข้าห้องน้ำเดินผ่านจะผ่านตู้สล็อตบังบังบังเป็นบังเกอร์ไว้ครับคือให้รู้สึกว่าเราต้องเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยกว่าจะเดินไปถึงนี่ฉี่ราดนะครับท่านประธาน ถ้ารัฐบาลจะทำคาสิโนหรือพนันออนไลน์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะต้องมีธุรกิจหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่เฟื่องฟูมากตามเรื่องของคาสิโนออนไลน์เลย นั่นคือธุรกิจผ้าอ้อมผู้ใหญ่ครับ
มันไปเกี่ยวข้องได้ยังไงครับ
ไม่ต้องเข้าห้องน้ำครับฉี่ไปเล่นไปฉี่ไปเล่นไปเพลินเลยครับ เรื่องของคาสิโนออนไลน์เนี่ยใครได้ใครเสียผมบอกเลยว่าทำไมรัฐบาลถึงอยากจะทำสิ่งนี้เพราะแน่นอนครับส่วนที่ได้ขั้นแรกคือรัฐบาลได้ได้อะไรครับได้ภาษี ได้ค่าธรรมเนียมได้ค่าใบอนุญาตซึ่งรัฐบาลได้เต็มๆครับแต่ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่มีใครพูดถึงเลยทางรัฐบาลไม่ได้พูดถึงเลยคือปัญหาสังคมปัญหาคนที่เราเรียกว่าผีพนันท่านเคยเห็นผีพนันไหมฮะผีพนันเนี่ยนะฮะจะมีหน้าตาคล้ายกันทั้งคาสิโนเลยครับเราคนที่เสียพนันเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกันทั้งคาสิโนคือจะนั่งเท้าคางก็ได้ไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยแล้วก็แล้วก็มองคนอื่นมองคนอื่นมองเจ้ามือดึงชิปเราไปเรื่อยๆชิปเราก็จะหายไปหายไปหายไปเรื่อยๆมีฝั่งได้ก็ต้องมีฝั่งเสียอย่างรัฐบาลได้แต่ถามว่าใครเสียครับผู้เล่นผู้เล่นเสียแน่นอนกลายเป็นผีพนันกลายเป็นคนที่อาจจะบ้านแตกสลายขาดอาจจะไม่มีบ้านอาจจะเสียทุกอย่างไปเรื่องนี้ผมอยากให้รัฐบาลคิดดีๆ ให้คิดมากๆนะครับเพราะว่าคนเล่นพนันเนี่ยลืมทุกอย่างจริงๆผมยืนยันได้ ผมยืนยันได้ นะครับผมยืนยันจริงๆนะครับสุดท้ายครับสั้นๆฝากง่ายๆเลยว่าการพนันเนี่ยถ้าคุณชนะเนี่ยคุณก็แค่เป็นเทพของความโชคดีครับถ้าคุณแพ้คุณก็เป็นเทพแห่งความผิดหวังครับ แต่ถ้าคุณเลิกเล่นคุณจะเป็นเทพของครอบครัวคุณเองครับฝากท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านดรวสุครับ
นิดนึงครับท่าน
ครับ หลวงหลวงป้อมมีประสบการณ์หรือเปล่าครับ
ผม จะสนับสนุน การพนัน แต่ก่อนที่มาจุดนี้ ผมหมดไปเยอะละ ท่านครับ เรามีบ่อนคาสิโนมีได้แต่เราต้องบังคับ ทำให้พลเมืองของเราเนี่ยนะ มีมีงานทำในบ่อนเนี่ยเขาจะใช้แรงงานของคนในประเทศทั้งหมด ส่วน คนที่จะมาเล่นเนี่ยเขาห้ามคนในประเทศเขาเข้าไปเล่นเลย
แล้วเขาห้ามคนไทยแล้วท่านจะไปเล่นที่ไหน
ผมทุกทีผมก็บินไปเที่ยวไปไปเล่นต่างประเทศนะครับ บ่อนเล็กๆนี่ไม่เล่นแล้วครับในประเทศไทย แต่ถ้าเกิดจะมี member มาผมอาจจะเป็นทำ member สักห้าล้านแล้วผมก็เข้าไปเล่น
แล้วนาฬิกาไปไหนหมดครับ
จำนำหมดแล้วครับ ไม่มีเหลือแล้วครับแหวนก็ไม่มีแล้ว เพราะไอ้บ่อนนี่แหละครับมีมีมีตังค์หน่อยฮะยืมยืมกลับบ้านสักพันหนึ่ง
ผมไม่กล้าให้ท่านยืมเพราะว่าท่านยืมของใครเขาตายหมดเลย
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ท่านท่านชาเทียมเชิญครับ
เมื่อกี้นี้ขอพาดพิงถึงลุงป้อมหน่อยนะครับ ที่บอกว่า แหวนก็หายนาฬิกาก็หมด ไม่เหลืออะไรแล้ว ผมไม่เชื่อหรอกครับ เป็นปึกเลยนะข้างๆนะอะไรอ่ะ
อะไรครับ
เออเป็นปึกเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ตั๋วตั๋วจำนำ
โอเคครับเข้าใจตรงกันครับ
อันนี้อายเขา อย่าเอาความจริงไปพูดแล้วอย่า on air นะครับตั๋วจำนำผมเต็มกระเป๋าเลย ไว้ไว้ไว้หน้ากันบ้างครับ
ครับแล้วถือเป็นการประชุมลับนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับประชุมลับนะ
สภาทอล์ค